JK โนสวัสดีค่ะ พบกับ JK โนนะคะ ก็ต้องนำเสนอบ้านมือสองให้ท่านได้รับชมและที่ดินแปลงสวยนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ บ้านสวนขนาดเนื้อที่ 321 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านสร้างใหม่บรรยากาศดีเงียบสงบ ด้านข้างเป็นวิวทุ่งนานะคะ 321 ตารางวานะคะทุกท่าน พร้อมบ้านนะคะ ราคา 2,950,000 บาทค่ะ ถนนเข้าออกง่าย น้ำไฟสะดวก พร้อมอยู่ได้เลย เป็นบ้านไม้2ชั้น แต่ละชั้นเป็นห้องโล่งๆ สามารถกั้นห้องได้นะคะ มีห้องน้ำ2ห้องค่ะ พิกัดอยู่ที่ บ้านทุ่งข้าวตอก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ 2,950,000 บาท ค่าโอนผู้ขายออกให้นะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่อาศัยทำเป็นบ้านพักต่างอากาศ หรือว่าจะทำเป็นรีสอร์ทนะคะ ก็บรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียว สนใจติดต่อสอบถามนัดชมแปลงจริงด้วยตนเองไปดูบรรยากาศสภาพแวดล้อมโดยรวมกันด้วยนะคะ และตรวจสอบเลขโฉนดให้ชัดเจน เพื่อความสบายใจของตัวท่าน ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ